ดูข่าวสังคมการช่วยเหลือดีๆกันหน่อยนะคะแต่ว่าคราวนี้เป็นพระนะคะที่มองเห็นถึงความ เห็นอกเห็นใจชาวบ้านเอางี้ละกันนะคะคือชาวเน็ตเนี่ยเขาชื่นชมเจ้าอาวาสวัดดังอยู่แห่งหนึ่งนะคะเพราะว่าพระนะคะสีข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือกที่นำมาสีเนี่ยหนึ่งตันนะคะเพื่อที่จะเอามาเป็นข้าวสารแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านญาติโยมที่มาทำบุญทอดกฐินภายในวัดนะคะถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวค่ะ จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าเราทำความดีด้วยหัวใจตอบแทนแผ่นดินนะคะได้โพสต์ข้อความสีข้าวไว้แจกงานกฐินพร้อมกับคลิปภาพวิดีโอนะคะเจ้าอาวาสวัดกำลังนั่งสีข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารทำด้วยตัวท่านเองนะคะได้มาเป็นข้าวหอมมะลิประทุมชั้นดีค่ะชาวเน็ตต่างก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะชื่นชมค่ะแน่นอนแล้วผู้สื่อข่าวก็ต้องเดินทางไปที่วัดวรพจน์สังฆาวาสหมู่ที่ห้าตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีไปพบกับพระครูสังฆรักษ์สุริยาเจ้าอาวาสวัดวรบรรพตสังฆาวาสและลูกศิษย์วัดกำลังช่วยกันนั่งสีข้าวอยู่โดยมีข้าวเปลือกพันธุ์ดีข้าวหอมมะลิประทุมธานีกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมโดยใช้เครื่องสีข้าวไฟฟ้าที่ทางวัดเขามีอยู่นะคะมาสีข้าวมาช่วยกันอย่างขยันขันแข็งค่ะไม่ได้เอาไปไหนนะไปแจกชาวบ้านทีนี้พระครูท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่ามีญาติโยมมาบริจาคข้าวหอมปทุมธานีขออภัยค่ะประทุมมาหลายกระสอบรวมน้ำหนักแล้วเนี่ยพันกิโลกรัมนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะที่วัดเนี่ยมีเครื่องสีข้าวไฟฟ้าอยู่นะก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะคะไปเอามาสีข้าวให้มาเป็นข้าวสารซะและจะนำไปไหนถ้าจะทานคนเดียวที่วัดอย่างเดียวก็อาจจะเสียดายเอาแบบนี้แล้วกันพอดีที่วัดกำลังจะมีงานกฐินวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็สีข้าวเนี้ยแหละเอาไว้แจกกับชาวบ้านญาติโยมที่มาช่วยทำบุญถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่มาเข้าทำบุญในวัดถ้าเกิดว่าข้าวมี หนึ่งพัน กิโลกรัมถ้าใส่สักถุงละห้ากิโลกรัมก็จะได้ราวๆ สองพัน ถุงอย่างน้อยก็จะมีสองร้อยครอบครัวแล้วค่ะที่จะประหยัดเงินซื้อข้าว
อ๋อข้าวเนี่ยได้มาจากโยมเขาก็รวมๆกันมาบริจาคกันมา อ่าคนเขาก็ไปซื้อไว้ที่โรงสีอะไรคนละ สิบโลยี่สิบโลก็รวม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 ไป ก็ได้เกือบตันละตอนเนี้ย แล้วก็เลยเอามาสีข้าวมาเรามีเครื่องอยู่
อ๋อ
อืม
ที่วัดก็มีเครื่องอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็วันที่ห้าก็ประมาณสิบโมงทอดกฐินแล้วเราก็ก็เลยสีข้าวแจกญาติโยม อืม
ข้าวทั้งหมดทั้งหมดประมาณกี่โลครับอาจารย์
ที่มาร่วม ข้าวแล้วก็เกือบ ก็หลายร้อยโล หลายร้อยโลมา ตอนนี้มันห้าร้อยกว่าโลไปละ เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆแล้วก็สีไปเรื่อยๆเดี๋ยวโยมก็บริจาคมากัน